โอ้โหดูเนี่ยรับฟรีๆถาวรเลยนะครับของจริงนะครับลูกซองม่วงถาวรสามารถแลกได้เลยนะครับนี่ตามนี้ ก็ต้อง กราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีก
Chegou a hora, solta o som.
แล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง
Chegou a hora, solta o som.
brees Channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับในส่วนคลิปนี้ก็อยู่ในส่วนกิจกรรมใหญ่ก็คือกิจกรรม
Chegou a hora,
Rampage ซี ซั่น 3นั่นเองนะครับในส่วนคลิปนี้นะครับพี่ก็จะมาสอนนะครับรับในส่วนลูกซองม่วงนะครับตามที่พี่ถืออยู่นี้เลยนะครับได้รับฟรีๆถาวรกันยก
solta o som.
เซิ ร์ฟเลยนะครับจะรับ
Chegou a hora,
ยังไงนะครับจะทำยังไงก็ต้องดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับเดี๋ยวจะมาสอนรับกันเลยว่าจะรับยังไงนั่นเองนะครับแล้วก็จะมาพูดเรื่องโทเค็นนะครับโทเค็นจตุรเทพกันด้วยนะครับว่านะครับล่าสุดยัง
solta o som.
bug อยู่หรือเปล่านั่นเอง
Chegou a hora,
นะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยก็มีกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาใหม่ล่าสุดกันด้วยนะครับมาเดี๋ยวพี่พาไปดูกันเลยนะครับในส่วนกิจกรรมแรกเนาะ
solta o som.
ในส่วนกิจกรรมแรกนะครับเดี๋ยวพี่พามาดูนี่เลยนะครับเป็นกล่องทรชนนะครับผมคนปล้นโลกนั่นเองนะครับ กดเข้าไปดูเลยนะครับก็จะเป็นกล่องนะครับที่อัปเดตเข้ามาใหม่นั่นเองนะครับแล้วก็มีชุด ทรชนคนปล้นโลกนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีไอวอลตัวนี้นี่นะครับผมก็คือได้รับถาวรเลยนะครับในกล่องนี้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนชุดตัวนี้ด้วยนี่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 โอ้โหอย่างเท่นะครับผมมีหลายชุดเลยนะครับผม แล้วก็การแลกเปลี่ยนเนี่ยก็คือต้องใช้โทเค็นนะครับมาแลกในชุดทรชนนะครับคนปล้นโลกนั่นเองนะครับ100โทเค็นเท่านั้นเองนะครับส่วนไอวอลก็คือ80โทเค็นนั่นเองส่วนชุดอื่นๆก็ตามนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ก็อัปเดตเข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะครับอัปเดตเข้ามาใหม่ล่าสุดเลยเนาะในส่วนอื่นก็จะมีในส่วนอะไรกันนี่เลยนะครับที่มานานและมาหลายวันแล้วนะครับ โอเคเนาะก็จะประมาณนี้ทีนี้มาเดี๋ยวพี่พาไปดูในส่วนกิจกรรมนะครับ Rampage ซีซั่น3กันดีกว่านะครับสำหรับแผนที่ใหม่นั่นเองตอนนี้อัปเดตมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนตรงนี้เลยนะครับนี่ตรงนี้แล้วก็กดดูแผนที่ได้เลยนะครับตรงนี้ให้เรากดที่ตรงปากมันนะครับผมแล้วกดดูแผนที่นี่เลยนะครับก็คือประจำวันที่22นั่นเองนะครับกล่องตัวนี้ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับนี่อยู่ตรงข้างๆเขื่อนนั่นเองนะครับผมเนาะก็ยังไม่มีมาฝั่งนี้เลยนะเนี่ย มาฝั่งเนี่ยตามเมาส์พี่เนี่ยยังไม่เห็นมาสักทีอยู่แต่ฝั่งนี้ส่วนมากนะครับผมเนาะนะครับก็สำหรับใครที่ล่าขุดสมบัติอยู่ก็นี่เลยนะครับอัปเดตใหม่ล่าสุดแล้วนะครับผมเนาะก็จะประมาณนี้เลยแล้วก็สำหรับท่าทางนะครับท่าทางฟรีๆถาวรยกเซิร์ฟเนี่ยก็อย่าลืมเข้ามากดรับกันนะครับในส่วนตรงนี้เลยนะครับนี่ก็จะเป็นในส่วนเส้นทางฮีโร่นั่นเองกดเข้ามาก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็คือให้เล่นนะครับ15 เกมหรือว่า เชิญผู้เล่น4คนนั่นเองนะครับก็จะรับท่าทางฟรีๆกันยกเซิร์ฟกันไปเลยนั่นเองนะครับสำหรับท่าทาง ตีลังกานะครับตีลังกาเลยแล้วก็ในส่วน การเดินนะครับ4จตุรเทพนั่นเองนะครับก็คือตอนนี้ปลดล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือใช้2โทเค็นนะครับในการเดินนะครับนี่เลยเห็นไหม ในการเดินมาตรงนี้แล้วก็อีกกุญแจหนึ่งนะครับก็คือจะปลดล็อกในวันที่26นั่นเองนะครับในวันที่26ที่กำลังจะถึงนี้นะครับผมอีก4วันเท่านั้นจะปลดล็อกเพื่อจะได้รับชุดนะครับเต่าดำฟรีๆถาวรกันไปเลยนะครับก็อย่าลืมมาสะสมโทเค็นนะเพื่อจะมาเดินนั่นเองโทเค็นหายังไงครับผมตรงนี้เลยนะครับนี่ภารกิจรายวันก็จะมีให้เก็บตามนี้เลยวันละ8โทเค็นนั่นเองเอ้ยบางวันก็7บางวันก็8นะอันนี้7นะเนี่ยเห็นไหม เพราะว่าคูณ2ตัวนี้มันก็จะสลับไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมประมาณนี้สำหรับกิจกรรมเนาะไม่มีอะไรมากแล้วก็ในส่วนการล็อกอินวันที่26นะครับก็จะได้รับในส่วน Airboard กันด้วยนี่ Airboard ตัวนี้เลยนะครับโอ้โหโคตรเท่โคตรแร นะครับนี่เลยนะครับได้รับฟรีๆกันยกเซิร์ฟล็อกอินวันเดียวเท่านั้นวันที่26นั่นเองนะครับรอกันได้เลยนะครับอีก4วันเท่านั้นนะครับทีนี้มาเดี๋ยวพี่พาไปดูกันดีกว่านะครับว่านะครับลูกซองเนี่ยนะครับลูกซองม่วงตัวนี้ว่ารับยังไงนะครับเซิร์ฟไหนนั่นเองมาเราไปดูกันเลยนะครับผมโอเคนะตอนนี้เราอยู่ในเว็บ Spin Easy นั่นเองเว็บที่เปิดใหม่ล่าสุดเลยตอนนี้มีโปรโมชั่นโอ้โหบอกเลยว่าสุดจัดประหลัดบอกนะครับเติม 1,000 ได้ฟรีๆ200 เครดิตย้ำว่าได้ฟรีๆ200 บาทหรือ200 เครดิตเลยลิงก์สมัครลิงก์สุ่มอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะโปรโมชั่นเปิดใหม่นี้นะครับจำกัด100 คนเท่านั้นใครช้าคืออดเลยนะครับลิงก์สมัครลิงก์สุ่มอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับพอกดลิงก์พี่เข้ามาแล้วเนี่ยให้กดคำว่าสมัครสมาชิกได้เลยนะครับจากนั้นก็รอสักครู่นะครับจากนั้นกดที่นะครับล็อกอิน Facebook ได้เลยนะครับจากนั้นรอสักครู่นะครับผมโอเคนะพอเราล็อกอิน Facebook เสร็จก็กดกลับมาที่หน้าแรกได้เลยนะครับจากนั้นก็กดที่เติมเครดิตหรือเติมเงินได้เลยนะครับนี่นะครับปั๊บจากนั้นรอสักครู่นะครับแล้วก็โอนไปที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับ0610250507นะครับชื่อบัญชีก็คือณัฐพลกุลสงครามนั่นเองนะครับแล้วก็ใส่เบอร์ wallet ของเรานะครับผมแล้วก็จำนวนเงินที่จะโอนไปพี่แนะนำ 1,000 เครดิตเลยเพราะว่าเราจะได้ของฟรีก็คือ200 บาทหรือ200 เครดิตเลยนะครับพอเครดิตเข้าแบบพี่แล้วนะครับก็กดมาหน้าแรกได้เลยนะครับเราจะไปสุ่ม ID ท่าปักธงกันนะครับบอกเลยว่าตอนนี้เว็บยังบั๊กอยู่นะครับกดเข้าไปที่ตรงนี้เลยปึ๊บนี่เลยนะครับครั้งละ15เครดิตเท่านั้นบอกเลยว่าโคตรคุ้มมาเราไปสุ่มกันเลยดีกว่านะครับว่าจะออกง่ายสมคำล่ำลือหรือเปล่านะครับผมมาครั้งแรกเฮ้ย โอ้โหนิดเดียวโอ้โห ไปต่อครับมาต้องมาแล้วจังหวะนี้ท่าปักธงท่าปักธงเฮ้ย โอ้โห ทำไมมันชอบเลยวะมันเหมือนมันบั๊กอยู่อ่ะแต่มันอีกนิดเดียวอ่ะไป มาต้องมาละต้องมาละมาท่าปักธงท่าปักเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยได้จริงดูดิ ยินดีด้วยคุณได้รับไอ้ท่าปักธงครับผมกดโอเคไปเลยโอเคแล้วก็กดมาที่หน้าแรกครับผมแล้วก็กดคำว่าติดต่อตรงนี้เลยนะครับมันก็จะเด้งไปหน้าแฟนเพจเขาเลยนะครับเราก็ทักไปบอกเขาว่าเราสุ่มได้ ID ท่าปักธงนะครับผมเนาะเขาก็จะส่งเมล Facebook รหัสท่าปักธงเซิร์ฟไทยให้ภายใน5นาทีเลยลิงก์สุ่มลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับโปรโมชั่น100คนเท่านั้นช้าคือหมดเลยนะครับมาทีนี้เรามาดูกันดีกว่านะครับสำหรับการรับลูกซองฟรีๆถาวรนะครับบอกเลยว่าเป็นกิจกรรมง่ายๆเลยนะครับในส่วนเซิร์ฟนะครับผมแอฟริกาใต้นั่นเองนะครับดูดิ นะครับ40 คิวเท่านั้น40 คิวเท่านั้นรับไปเลยนะครับผม ถาวรย้ำว่าถาวร10 คิวได้รับ3วันนะครับเฮ้ย เกิน นะครับเนี่ยดูดิ โอ้โห ดูเนี่ยรับฟรีๆถาวรเลยนะของจริงนะครับลูกซองม่วงถาวรสามารถแลกได้เลยนะครับนี่ตามนี้ นะครับบอกเลยว่าสุดครับสำหรับกิจกรรม Rampage ซีซั่น3เลยนะครับแต่เป็นเซิร์ฟนอกเฉยๆนะครับเนี่ยดูของแท้นะครับนี่เลยนะครับไม่ใช่ว่า พี่นำแต่ภาพมานะครับวิดีโอพี่ก็นำมาให้ดูนะครับผมเนาะมาเรามาดูกันเลยดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยวปิดเสียงก่อน มาเอาไม่นะครับผมเดี๋ยวขอปิดเสียงก่อนปั๊บโอเคมาดูกันนะครับ อ่ะแป๊บนึงนะเนี่ย คือถ้าครบแล้วนะครับผมก็คือเราสามารถกดรับได้เลยนี่นะครับผม40 คิวเท่านั้นนี่ เป็นลูกซองม่วงที่แรงที่สุดเลยนะครับผม สุดจัด ลูกซองม่วงเฮ้ยของจริง ไม่แน่เนี่ยอาจจะเข้ามาเซิร์ฟไทยนะครับผมพี่บอกเลยนะห้ามพลาดกันเลยสำหรับกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมใน Rampage ซีซั่น3ด้วยไม่ธรรมดาจริงๆนะครับไม่ธรรมดาจริงๆแล้วก็จะมีในส่วนกระทะด้วยนะครับ Booyah 3ครั้งก็รับฟรีไปเลยในส่วนวันที่26อันนี้ก็อยู่ในเซิร์ฟนอกเหมือนกันนะครับในเซิร์ฟไทยก็น่าจะเป็นประมาณนี้แหละนะครับแล้วก็จะมีในส่วนดาบคาตานะไฟด้วยนะครับประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมรับ ลูกซองม่วงฟรีๆนั่นเองก็รอกันได้เลยนะครับเดี๋ยวถ้าเข้าเซิร์ฟไทยเดี๋ยวพี่มาอัปเดตให้ทีหนึ่งแล้วกันนะครับโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้มากันสั้นๆนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้กราบคำว่าสวัสดีครับ
Chegou a hora, solta o som.